Bitcoin พุ่งทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวันครับแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South ออสเตรเลียครับผมกับ Cryptotalk นะฮะ ใครที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะฮะ ผ่านทางรายการนี้นะฮะ รวมถึงข่าวคราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะ เอ ไอ นะครับ NFT ต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยังไงเข้ามาแล้วนะฮะ กดนะไลค์กดแชร์นะฮะ ช่อง ซี บี Studio ให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันด้วยนะ แล้วก็สามารถกดติดตามกันได้ฮะโดยกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปดีๆอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับ Bitcoin มาฝากกันด้วยนะครับ ราคา Bitcoin ครับพุ่งทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ครับ ขณะที่ Ethereum นะส่งสัญญาณ เอ่อ Alt Season นะฮะ นักวิเคราะห์เตือนว่าระวังปรับฐานแรงนะครับ Bitcoin ฮะทะลุ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ครับ ในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้คนในตลาดก็พากันกล่าวถึง Mini Alt Season นะฮะ แล้วก็ Alt Season สองจุดศูนย์ กันอย่างหลากหลายนะฮะ พร้อมกับคาดหวังไปทางเดียวกันว่าเหรียญ Altcoin ทั้งหมดจะเดินตาม Bitcoin ในไม่ช้านะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นได้จะดีมากนะฮะ ขึ้นไปเลยนะฮะ ข้อมูลจาก TradingView ครับ แสดงให้เห็นแล้วว่า Bitcoin เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่ในรอบ สิบ เดือนนะครับ อีกครั้งนะที่ระดับราคา สามหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ดอลลาร์ครับ โดยการเพิ่มขึ้นของราคาครั้งนี้เนี่ยเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะหลังจากประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาหรือว่า ซี พี ไอ เมื่อวันก่อนนะครับ ทั้งนี้ดัชนี ซี พี ไอ และก็ดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ฮะได้แสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เฟดประกาศว่าเงินเฟ้อลดลงจนเหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ก็ได้ผลักดันให้ราคาของสินทรัพย์เสี่ยงกลายเป็นขาขึ้นพร้อมกันทั่วหน้านะครับ แม้ราคาของ Bitcoin จะไม่ได้ตอบสนองต่อการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ในทันทีนะ แต่ว่าราคาที่เพิ่มขึ้นครั้งล่าสุดนี้ก็เสริมความเชื่อมั่นให้กับนักเทรดและก็นักลงทุนว่าตลาดกระทิงยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์บางคนกลับมองว่าราคา Bitcoin เนี่ยอาจอาจกลับไปอยู่ในจุดต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์อีกครั้งครับ โดยขณะเดียวกันนะไมเคิล วันเดอร์โป๊ปครับผู้ก่อตั้งและก็ ซี อี โอ ของบริษัท เอท นะครับ กลับกล่าวคาดการณ์ในวันนี้นะครับว่า Bitcoin จะมีการปรับฐานอีกเล็กน้อยท่ามกลางช่วงขาขึ้นนะครับ แปลว่าอาจจะย่อนะ เขาบอกว่าผมได้ทำเครื่องหมายแนวต้านสำคัญไว้ที่ สาม สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง สามสิบสอง เค ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตามครับ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ยังคงเป็นระดับที่ทุกคนต้องการซื้อนะครับ แต่มันอาจจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ไม่มีใครซื้อก็ได้นะ แต่ผมจะโฟกัสไปที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ อีกด้านหนึ่งนะ คริปโตโทนี่นักเทรดชื่อดังได้กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เข้าสู่ช่วง สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ อี คิว แล้วก็ สามหมื่นสองพันสามร้อย ดอลลาร์ Range High นะครับ พร้อมแนะนำให้เปิด Long Position นะจนกว่าจะสามารถยืนยันระดับแนวรับใหม่ได้นะครับ ก็หลังจากการอัปเกรดนะ Shanghai หรือที่เรียกว่า Shapella Ethereum ฮะก็ได้ส่งสัญญาณการเริ่มต้นของ Alt Season แล้วนะโดยเมื่อวันก่อนนะราคา Ethereum ก็พุ่งขึ้นไปแตะระดับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะซึ่งถือว่าเป็นราคาสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ราคา Ethereum แล้วก็เหรียญอื่นมีแนวโน้มจะลดลงนะแต่หลังจากนั้นจะเริ่มต้นการเดินทางสู่จุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลครับ Credible Crypto นักวิเคราะห์คริปโตแล้วก็ที่ปรึกษาของ Polyverse นะครับกล่าวบน Twitter นะครับ Credible Crypto เนี่ยยอมรับว่าราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ในช่วงกลางของเส้นทางขาขึ้นครับแล้วก็มันจะต้องใช้เวลาสำหรับการเคลื่อนไหวของราคาเพื่อกระตุ้นการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Altcoin นะครับก็ถือเป็นข่าวดีมากๆของ Bitcoin แล้วก็หวังว่าจะเป็นช่วง Alt Season อย่างแท้จริงนะที่จะช่วยดึงให้เหรียญ Altcoin ทั้งหมดเนี่ยกลับขึ้นไปด้วยนะหลายคนน่าจะพอยิ้มออกได้บ้างในช่วงนี้นะครับก็ยังไงคลิปนี้คงเป็นข่าวดีของคุณเนาะส่งต่อเพื่อนได้ดูไปด้วยกันด้วยนะฮะยังไงช่วยติดตามนะฮะแล้วก็ support ช่องนี้เป็นทางการครับด้วยกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนนะฮะหรือว่าจะโอนเป็นครั้งคราวก็ได้โดยการโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี ก็ได้ครับแค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะ Copy Wallet ไอ ดี ข้างล่างแล้วก็โอนได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ